สวัสดีครับ อัปเดตเส้นทางฝนและสภาพอากาศกันในวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้อง วันนี้ก็ไปกันไวๆหน่อยนะครับ เพราะเมื่อวานบ่ายดันทิ้งงานเอาไว้ฮะ ตอนรีบกลับมาทำคลิปให้พี่น้องดูกันนะครับ วันนี้ก็จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ พี่น้องภาคอีสานต้องเฝ้าระวังมากกว่าเขานะครับ เพราะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในขอบในของพายุ โดยวันนี้เรามาว่ากันด้วยลมเดียวนะครับ พี่น้องมรสุมชั้นกำลังปานกลาง เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลจากภาพที่พี่น้องเห็นนะครับ พัดระยะ สามพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะ ซึ่งพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้เห็นไหมครับ ยกผ่านพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะ เข้าหล่อเลี้ยงพายุดีเปรสชั่นที่ขยับขึ้นฝั่งมาเรียบร้อยแล้ว เออแต่ว่ามองมองไปนี่ <laughs> ที่ผมพูดนี่มัน มันใช่พายุไหมเนาะพี่น้องดูสิ ความกดใกล้ศูนย์กลางนะฮะยังไม่ห่าง หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิบาร์เลยนะฮะ มันกด มันเริ่มกดไปทางสูงแล้วนะฮะ น่าจะอ่อนลงเยอะแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมเรียกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำก็แล้วกันนะครับ พี่น้องถูกต้องกว่า โดยศูนย์กลางของหย่อมโลนะฮะ เช้ามืดที่ผมนั่งพูดอยู่นี้ครับ เขาก็อยู่บริเวณชายแดนเวียดนามลาวนะฮะ โดยเช้าสายบ่ายเย็นนะฮะ ที่เห็นก็จะข้ามแขวงสะหวันนะเขต ของสปป.ลาวนะฮะ เข้ามาในประเทศไทยของเราในช่วงค่ำๆนะฮะ น่าจะเข้ามาในแนวจังหวัดอำนาจเจริญ และก็อุบลราชธานีนะฮะ เข้ามาอำนาจแล้วก็ฮุกลงอุบล แล้วก็จากนั้นก็ขึ้นไปนิดหน่อยนะ จะเห็นอยู่ ก็จะเห็นช่วงเช้าพรุ่งนี้นะฮะ โมเดลรันถึงช่วงเช้าพรุ่งนี้น่าจะยังอยู่บริเวณจังหวัดขอนแก่นนะฮะ เตรียมเคลื่อนไปที่จังหวัดชัยภูมิเห็นไหมครับ ดูเส้นทางแล้วหย่อมเคลื่อนช้านะครับพี่น้อง ทรงนี้น่าจะมีการแจกน้ำพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง พี่น้องที่ยังขาดน้ำอยู่ ดังนั้นลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะฮะ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกที่ถูกปกคลุมหรือถูกพัดสวนด้วยขอบไซโคลนิกของหย่อม ที่เคลื่อนเข้ามาลูกนี้จะมีฝนฟ้าคะนองตกกระจายวนไปเรื่อยๆตามเส้นทางที่เดินไปนะฮะ เดินไปทิศทางของหย่อมนะฮะ ซึ่งการยกตัวของฝนนั้นก็เกิดจากแนวลมสอบที่ยกตัวพัดวนทวนเข็มนาฬิกานี้นะครับ เขาพัดเบียดสอบกระแทกกันในระหว่างยกตัวในระหว่างพัดวนนั่นเองนะฮะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นครับพี่น้องมองไปที่แนวลมด้านบนที่ผมตีกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้เนี่ยเห็นไหมครับ จะเห็นว่า speed การพัดวนนั้นมันมีกำลังค่อนข้างแรงนะพี่น้องสีเหลืองไปจนถึงสีแดงนั่นก็คือพัดด้วยกำลังแรงเป็นบางช่วงนะฮะบางช่วงบางส่วนเลยในทางอุตุนิยมวิทยาเขามีหลักว่า เมื่อลมมรสุมชั้นกำลังปานกลางนี้ฮะพัดด้วยกำลังที่แรงนะฮะลมชั้นนี้จะสามารถสร้างเมฆหลายเซลล์ได้นะฮะ หรือที่เขาเรียก multicell thunderstorm ขึ้นมาได้เลยนะฮะเมฆหลายเซลล์เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะฮะก็ตามภาพนี้เลยครับ เมื่อลมพัดแรงๆนะฮะกระแสอากาศนะฮะดันไอน้ำความชื้น ขึ้นไปก่อตัวในแนวตั้งเป็นเมฆฝนชุดแรกขึ้นมานะครับจากนั้นก็จะกลั่นตัวจนเป็นฝนตกลงมาตาม step นะฮะสิบหรือยี่สิบนาทีก็ว่ากันไปฮะจนเมฆนี้มันก็อ่อนตัวจนใกล้ๆจะสลายในระหว่างนั้นก็จะมีกระแสอากาศ ยกพาความร้อนฮะที่ยกอ่ากระแสอากาศด้านนอกที่พาความร้อนออกมาให้ยกตัวขึ้นนะพัฒนาเป็นเมฆชุดที่สองนะฮะ เมื่อชุดแรกอ่อนตัวสลายไปชุดที่สองก็ตกต่อนะฮะ ตกเท่าไหร่ก็ว่ากันไปในระหว่างนั้นก็จะมีชุดที่สามแทงยอดขึ้นมาเตรียมรอไว้เมื่อชุดที่สองสลายหมดชุดที่สามก็ตกต่อจนสลายแล้วก็ชุดที่หนึ่งก็วนกลับมามันก็จะเป็นแบบนี้ฮะลักษณะฝน นี่แหละฮะที่เขาเรียกว่าเมฆหลายเซลล์นะฮะส่งผลให้จะมีฝนหนักเบาสลับกันไปในพื้นที่ที่ลมมรสุมชั้นกำลังปานกลางพัดผ่านด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะดังนั้นวันนี้พื้นที่ในกรอบสี่เหลี่ยมแถบอีสานตอนบนตอนกลางนะฮะอย่างจังหวัดนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิหรืออะไรแถวๆนั้นนะฮะที่มีสีเหลืองๆอะอะไรประมาณนี้ครับพี่น้องถ้าลมไม่เปลี่ยนทิศนะฮะ ให้เฝ้าระวังฝนแช่นะฮะน้ำหลากในพื้นที่ใกล้เชิงเขาแล้วน้ำล้นตลิ่งรวมถึงน้ำท่วมขังด้วยนะครับเอาอันนี้เตือนกันนะฮะไม่ค่อยได้เตือนกันเท่าไหร่สำหรับพื้นที่ภาคใต้วันนี้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ก็ไปตกในฝั่งอันดามันจากลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้ในบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ก็ยังคงเน้นเหนือล่างอยู่ก็เป็นไปตามวงขอบนั้นฮะที่มันเข้ามาแหละครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีมุกดาหารกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมินครราชสีมานะครับสำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐม ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยที่ภาคใต้นะฮะ ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร มาพูดถึงภาคใต้สามจังหวัดนี้นะครับพี่น้องนี่ก็มักจะได้รับฝนไม่เต็มพื้นที่ตกเป็นแห่งๆเท่านั้นนะฮะแม้ว่าโมเดลจะให้เต็ม จากชัยภูมิพื้นที่ก็เหตุผลก็น่าจะจากชัยภูมิพื้นที่นั่นเองฮะแต่จังหวัดชุมพรนี่ผมก็งงเหมือนกันพี่น้องชุมพรบอกว่าไม่ค่อยมีฝนเลยปีนี้ทั้งๆที่โมเดลก็ให้นะฮะซึ่งก็เป็นเป็นเป็นไปตามที่พี่น้องบอกนะนะเพราะผมดูอยู่เรื่อยๆฮะไม่รู้ว่าทำไมนะเอาไว้ว่างๆผมจะลองส่องดูนะครับพี่น้องชุมพรไว้ส่องดูแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ตกได้ในจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต สุราษฎร์ธานีกระบี่ตรังสตูลนะฮะในขณะที่สปลาวเพื่อนบ้านนะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ตกได้ในแขวงหัวพันเชียงขวางไซสมบูรณ์เวียงจันทร์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองอัตตปือจำปาสัก คลื่นลมในทะเลนะครับวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูงสองเมตรขึ้นไปสวัสดีครับ